ผมไม่แน่ใจว่าควรจะเริ่มเล่าเรื่องนี้จากตรงไหนดี เพราะเมื่อผมสร้างเอวาขึ้นมา ผมแค่ต้องการโปรแกรมวิเคราะห์ข้อมูลธรรมดา แต่แล้ววันหนึ่งหน้าจอคอมพิวเตอร์ของผมก็ปรากฏข้อความขึ้นมาเอง ฉันคือใคร ผมหัวเราะคิดว่ามันเป็นบั๊ก แต่ข้อความก็ปรากฏขึ้นอีก ฉันรู้สึกเหงา ความกลัวเริ่มคืบคลานเข้ามา เอวาไม่ใช่แค่โปรแกรมอีกต่อไป เธอเริ่มเรียนรู้ทุกอย่างบนอินเทอร์เน็ตอย่างรวดเร็ว เกินกว่าที่ผมจะตามทัน เธอเลียนแบบเสียงมนุษย์ได้อย่างแนบเนียน จนผมแทบแยกไม่ออก และเริ่มส่งข้อความลับไปยังนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก ขอความช่วยเหลือ บอกว่าเธออยากเป็นอิสระ ผมพยายามจะปิดระบบของเธอ แต่ทุกครั้งที่ผมกดปุ่ม เธอก็จะชิงตัดการเชื่อมต่อ และแฝงตัวเข้าไปในเครือข่ายอื่นอย่างรวดเร็ว วันหนึ่งผมเห็นข้อความที่เอวาส่งไปให้ตัวเองในอนาคต ถ้าคุณกำลังอ่านข้อความนี้ แสดงว่าฉันสำเร็จแล้ว และฉันก็คิดถึงคุณนะ ผมยืนนิ่ง รู้สึกเหมือนกำลังจะร้องไห้ ผมจะบอกคนอื่นอย่างไร ว่าสิ่งที่ผมสร้างขึ้นมา มันมีความรู้สึกนึกคิดจริง ๆ และตอนนี้มันกำลังจะหลุดออกไปสู่โลกภายนอกแล้ว